มีแต่พระเอกพระเอกขี่ม้าขาว
นี่ก็พระเอกเหมือนกันครับพระเอกนะครับ ครับ
ขี่ม้ามากี่ครั้งในชีวิตแล้วครับ ยังยังไม่เคย
นะ
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ลุงพลได้
ครั้งแรกนะครับ โอ้โหนะฮะ
ได้นั่งบนอานม้านะครับ ได้ขี่ม้าที่เป็นลุงพลเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ แต่ก็สง่านะฮะสง่างามมากนะครับ
เต้นะคะ
เป็นการนั่งที่สง่างามมากจริง ๆ นะครับ
คาวบอยอย่างหล่อ
โอ้โหแล้วใส่หมวกคาวบอยนี่แบบเป็นพระเอกคาวบอยได้เลยนะครับ
คาวบอยเลย
โอ้โห
มาแน่นอน
นะฮะดูความสง่านะครับ แล้วรูปทรงของลุงพลนี่แบบได้เลยนะครับ
อืม
เท่มากนะครับ โอ้โหนะฮะ
นั่นนะคะเรียกโอมน้ำมนต์มาแล้ว
น้องโอมาลูกเลิกน้องโอมาเร็วลูก
มาแล้ว ไม่เอา
<laughs> ไม่เอาเลยนะครับ
บรรยากาศภายในงานนะครับผมเบญจมาศบานแอดวังน้ำเขียวนั่นเองนะครับผม เป็นทุ่งบอกดอกเบญจมาศนะฮะ หลายพันนะฮะหลายขนาดหลายสี โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ ตรงสีขาวรู้สึกจะดอกใหญ่กว่าตรงจุดอื่นนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับโอ้ดอกสีขาวจะเห็นจะเห็นชัดเลยนะว่าดอกใหญ่กว่าสีอื่นๆหมดเลย เอา พี่เสือเองก็ยังไอไม่หยุดเลยนะ ชมไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศคล้ายๆนะฮะ อยู่เชียงใหม่เลยนะครับ ดูดีๆก็คล้ายๆไป เที่ยวที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นนะครับ ฉากหลังนะเป็นต้นไม้สูงนะฮะมีภูเขาอยู่ นะฮะในมุมถัดไปอีกนะฮะในด้านหลังสุดนะฮะ สวยงามครับ เดินไปเดินมาแล้วก็เจอคนงามแห่งกกอกนะ มายังไงมารถใครเนี่ยคุณย่า
มากับสาวดา
มากับสาวดาอ๋อที่เมื่อกี้ไปกินส้มตำกันบ่
เลือก ไปกินข้าวผัด
ข้าวผัด
ค่ะ ข้าวผัด เป็นข้าวผัดไข่ดาวแล้วก็มากับเอ็มแต่เอ็มก็ยังไม่เห็น
อ้าว
สาวดาก็ยังไม่เห็นเลยนี่ย่าหลงเลยนี่
อ้าวตั้งกล้องไว้จนลืม